ค่ะแต่ว่าเช็คชื่อแบบเดิมๆเบื่อแล้วเนาะมาครับมาค่ะกฤษดามาครับมาค่ะเบื่อแล้วนะคะนักเรียนค่ะ วันนี้เราเอาแบบใหม่ให้มันตื่นเต้นนิดนึงเนาะกฤษดาพร้อมแล้วเนี่ยเตรียมเปิดไมค์ทุกคนนะคะ คือให้เช็คชื่อแบบว่า ไม่ต้องพูดคำว่ามาครับหรือว่ามาค่ะนะคะ ให้เป็นวลีเด็ดของใครของมันละกันนะ ให้บ่งบอกถึงตัวตนว่าเราเป็นแบบไหนนะคะ เช่นอ่ะคุณครูเนาะเด็กหญิงพรผกาบอกว่านะคะถ้าอยากออกกำลังกายให้ไปวิ่ง แต่ถ้าอยากตีเวดดิ้งให้มาหาเรา แบบนี้นะคะอ่ะเริ่ม โอเคนะคะ ต่อไปจิรพัฒน์จะมีผู้พากย์เจรจาอยู่ด้านข้างนะคะ ผู้แสดงเนี่ยหรือว่านักแสดงมีหน้าที่เพียงรำตีบทตาม บทพากย์เจรจานั่นเองนะคะ มือซ้ายจีบเข้าที่ปาก คือท่าอะไรเอ่ยเอาชิติพัฒน์เอา sample สิคะคือท่าอะไรนะ คิดว่าคือท่าอะไรเอาติ๊กตอกติ๊กตอกเอาคิดเร็วลูกเร็ว คืออย่าง อะไรครับ อะไรนะ ยิ้ม ถูกต้องท่านี้คือแปลว่านางสีดาแบบว่า ยิ้มหรือดีใจอะนะคะพระรามมองมาอะไรอย่างเงี้ยยิ้มหรือดีใจเนาะประเภทเหล่านี้นะคะ นักเรียนก็นี่แหละ ความจำเป็นทำไมจึงจะต้องเรียนพวกนาฏยศัพท์และภาษาท่ากล นะคะ เราจะเริ่มกันเลยนะคะอ่ะเดี๋ยวครูจะมีคลิปวิดีโอนะเป็นเกี่ยวกับการแสดงรำวงมาตรฐาน แล้วให้นักเรียนช่วยกันวิเคราะห์ดูและวิเคราะห์ซิว่าท่าที่ปรากฏนะคะคือมีท่านาฏยศัพท์อะไรบ้าง ที่นักเรียนรู้จักหรือว่าเคยเรียนตอนอยู่ม.1 เนาะ เดี๋ยวนะคะ ดูแล้วก็ช่วยกันตอบเด้อ อ่ะพร้อม กฤษดานี่แหละนะคะ เมื่อกี้ทำวงอย่างนี้เลย มันเป็นวงหักเนาะ ไม่โค้งเนาะครูจะบอกกฤษดาวงหักนะ นี่ครูก็จะพูดถึงศัพท์เสื่อมเลยคือ วงหักเรียกให้รู้ตัวว่ากฤษดาวงหักนะคะ เพื่อกฤษดาจะได้รู้ตัวนะคะ แล้วก็เอาท่านี้ไปปรับปรุงให้การวงศัพท์เสริมอาการวงกฤษดาการวง ก็จะได้ถูกต้องสวยงามมากยิ่งขึ้นนะคะ ต่อไปนะคะนามศัพท์กริยาศัพท์ไปแล้วต่อไปคือนาฏยศัพท์เบ็ดเตล็ดนะคะนาฏยศัพท์เบ็ดเตล็ดก็เป็นศัพท์ที่ใช้เรียกนะคะ นอกเหนือจากพวกนามศัพท์และกริยาศัพท์นะคะ เช่นพวกจีบยาว จีบสั้นลัดคอเดินมือ ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวอันนี้จะอาจจะงงนิดหน่อยเนาะแล้วจอข้อที่ 1นับจากด้านบน นี่เนาะนิ้วชี้ของเรา มันจะมี 3 ข้อเนาะ อันนี้ข้อที่ 1นะคะทรงลำแขนไปด้านหลังที่ตึงๆสุดๆ ตัวตรงๆเด้อไม่โน้มปึ๊บอย่างนี้นะคะสำหรับจีบทรงหลังเนาะต่อไป จีบประเภทที่ 6 สุดท้ายแล้วคือ จีบล่อแก้ว ซึ่งเป็นการจีบล่อแก้วนะคะ ที่ถูกต้องถูกข้อประกาศบอกว่าจะเหมือนกับนิ้วชี้ข้อที่ 1 จากนั้นนิ้วทั้งมากดไว้ที่เล็บกลาง เล็บของนิ้วกลางนะคะ นิ้วหัวแม่มือมากดไว้ที่เล็บของนิ้วกลาง แบบนี้แล้วให้ได้ลักษณะเป็นแบบวงกลมดวงแก้วมีแก้วอยู่ตรงหามลี่หามงอหามเลี่ยมหามเฉียง ต้องได้ลักษณะเป็นทรงกลมวงกลมแบบสวยๆนะคะ นี่เด้อนะคะนักเรียนนิ้วหัวแม่มือมากดไว้ที่เล็บของนิ้วกลางบนเมนอยู่นี่เด้อบนเมนทาโอเคนะคะ นิ้วคว่ำหนึ่งจีบคว่ำปึ๊บเห็นบอจีบคว่ำโอเค พิมพ์ชนกจีบคว่ำค่ะคว่ำโอเคใช่ไหมโอเคบิดมือเด้อโอเคสสีลงหน้า
괜히 서툰 것도 잘못인가요?
ชี้ข้อ
나 차가운 도시의 따뜻한 여잔데
ปึ๊บ
그냥 좋아한단 말도 안 되는가요? 솔직하게 난 말하고 싶어요. 사라져 아니 사라지지 마. 내 맘을 보여줘 아니 보여주지 마. 하루 종일 머릿속에 네 미소만. 우리 그냥 한번 만나볼래요?
ต่อไป
나 오늘부터 너랑 썸을 한번 타볼 거야. 너 매일매일 내게 전화도 할 거야. 밀가루 못 먹는.
나를 달래서라도 너랑 맛있는 걸 먹으러 다닐 거야. 너무 sweet한 날 정말 달콤한 걸. 너무 sweet한 날.
โอเคต่อไป อิสระถอยหลังไปนิดนึง
그냥 좋아한단 말도 안 되는가요? 솔직하게 난 말하고 싶어요. 사라져 아니 사라지지 마. 내 맘을 보여줘 아니 보여주지 마. 하루 종일 머릿속에 네 미소만. 우리 그냥 한번 만나볼래요. 나 오늘부터 너랑 썸을 한번 타볼 거야. 나 매일
ต่อไปค่ะ